กลับมาอีกครั้งกับสินค้าชุดใหม่จากทาง MSI วันนี้เรามีการ์ดจอกับเมนบอร์ดดีๆ จากทาง MSI มาจับคู่สู้กับเกม Action RPG ชื่อดัง Assassin's Creed Valhalla โดยสเปคที่เราหยิบมาทดสอบในวันนี้คือเมนบอร์ด MSI MEG Z490 GODLIKE CPU Intel Core i5 รุ่น 10600K การ์ดจอ MSI Radeon RX 5500 XT Gaming X RAM DDR4 16 GB Case MSI Forge 100R Monitor MSI Optix MAG 274R ถือเป็นสเปคที่ลงตัวเหมาะกับการเล่นเกมตามท้องตลาด ทั้งเกมแนวยิง เกม MOBA หรือว่าเกมแอคชั่นผจญภัยแบบ Assassin's Creed Valhalla แล้วมันจะเล่นได้ลื่นขนาดไหน การใช้งานจริงเป็นยังไง เรามาดูกันเลยครับ อย่างที่เห็นนะครับว่า Assassin's Creed Valhalla ถือเป็นหนึ่งเกมภาพสวยส่งท้ายปีนี้เลย โดยที่การ์ดจอ MSI Radeon RX 5500 XT Gaming X ก็ถือว่าแสดงผลออกมาได้ดีมาก สามารถเล่นเกมระดับนี้ได้อย่างลื่นไหล ส่วนการทดสอบอีกเกมคราวนี้เรามาที่ Apex Legends การ์ดจอ MSI Radeon RX 5500 XT Gaming X ก็ยังทำออกมาได้ดี ถือเป็นการ์ดจอที่คุ้มเหมาะกับการเล่นเกมแบบนี้เลย เพราะทุกเกมที่เรามาทดสอบการ์ดนี้สามารถรีด frame rate ออกมาได้ลื่นๆ ตามภาพที่เห็นเลยครับ นอกจากเครื่อง PC หลักที่เราได้มาทดสอบ เรายังมีอุปกรณ์อื่นๆ ที่ทาง MSI ส่งมาให้เราด้วย มีทั้งจอมอนิเตอร์คุณภาพอย่าง Optix MAG 274R Flat Monitor เป็นมอนิเตอร์สำหรับสาย gaming e-sport โดยเฉพาะ ใครที่เป็นคอ First Person Shooter ต้องถูกใจกับ refresh rate ระดับ 144 Hz แน่นอน เพราะมันทำให้ภาพดู smooth ลื่นไหลมากๆ แผงหน้าจอที่เป็น IPS ก็ช่วยให้สีสันดูสดใส มุมมองกว้างระดับ 178 องศา พร้อมทั้งรองรับการเปิด HDR แบบเต็มที่ เพื่อให้ภาพดูมีสีสันสดใสยิ่งกว่าเดิม ขาตั้งจอของจอตัวนี้ก็ยังสามารถปรับมุมมองได้ตามที่เราต้องการ จะสูงต่ำหันซ้ายขวาแค่ไหนก็ตามที่เราถนัด แถมยังมี combo gaming mouse กับคีย์บอร์ด MSI Vigor GK30 และ Clutch GM11 พร้อมกับหูฟัง MSI IMMERSE GH30 สำหรับใครที่กำลังอยากได้ฮาร์ดแวร์ที่คุ้มค่า รองรับเกมในปัจจุบันได้อย่างไม่มีปัญหา แถมยังมีลูกเล่นที่สร้างมาเพื่อชาวเกมเมอร์ MSI คือตัวเลือกที่เหมาะมาก